คนในวงการการเมืองเขารู้อยู่แล้ว วันนี้ นายใหญ่หรือพี่เหลี่ยมทักษิณแกกลับมาแกก็อยากจะกระชับอำนาจ แกก็อยากจะเอาตำแหน่งประธานสภาคืนจากคุณวันนอร์ ก็คราวที่แล้วก็แย่งกับก้าวไกล เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยคุณทักษิณเนี่ยแกก็อยากจะเอาตำแหน่ง ประธานสภากลับมาอยู่กับเพื่อไทยแล้วก็จะมอบให้กับ หมอชลน่าน นะยาบ้า5 เม็ดนี่แหละจะมาเป็นประธานสภาหมอยาบ้า5 เม็ด นะครับจะมาเป็นประธานสภา ตอนนี้ก็จะปรับครม.กันนะจะเปลี่ยนประธานสภานักข่าวไปถามนายกเศรษฐาทราบไหมไม่ทราบ นะให้ไปถามหัวหน้าพรรคเพื่อไทยแกไม่ทราบหรอกเวลาเขาจะปรับใครออกใครเข้าเนี่ย นะเขาไม่บอกคุณเศรษฐาหรอก คุณทักษิณก็ต้องบอกลูกสาวเขาว่าอุ้งอิงหัวหน้าพรรคเพราะฉะนั้นท่านนายกเศรษฐาเนี่ยท่านไม่รู้เรื่องหรอก นะผมเข้าใจเอาเองนะว่าท่านไม่มีอำนาจในการปรับครม.หรอก ท่านต้องรอคุณทักษิณกับคุณอุ้งอิงเนี่ย นะ ที่ใครๆก็มองว่าเป็นเจ้าของพรรคเนี่ยอันนั้นเนี่ยนะ ดีไหมประธานสภา5 เม็ด นะครับ เพราะนั้นเรื่องการเมืองจะปรับครม.ใครจะเข้าจะออกเราต้องไปถามจันทร์ส่องหล้าฐานอุ้งอิงอย่าไปถามคุณเศรษฐาคุณเศรษฐาแกไม่รู้เรื่อง นะครับแกไม่รู้เรื่องหรอก อำนาจมันอยู่นู่นอยู่ที่เนี่ยหัวหน้าพรรคเพื่อไทยอุ้งอิง นะแล้วก็พ่อหัวหน้าพรรค ก็คือคุณทักษิณหรือพี่เหลี่ยม นะต้องไปถามพี่เหลี่ยมเอา เห็นนะครับ คิดว่าต่อศักดิ์จะรอดไหมก็แล้วแต่หลักฐานไงก็ทนายตั้มไปหาหลักฐานมาถ้าหาหลักฐานได้ต่อศักดิ์ก็ไม่รอด บิ๊กโจ๊กไม่น่ารอดใช่หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับหลักฐานครับ ยึดทรัพย์ให้หมดครับเอามาช่วยคนจนใช่ถ้าฟอกเงินแล้วก็ต้องโดนครับ นะเดี๋ยวจะมีเขาเรียกอะไร ร่ำรวยผิดปกติอะไรต่างๆก็จะตามมาเชื่อผมที่อีกเยอะ คดีเครือข่ายบิ๊กโจ๊กมันไม่ใช่แค่ฟอกเงินไม่ใช่ คดีเรียกรับทรัพย์สินเดี๋ยวมันจะมีพวกร่ำรวยผิดปกติ แจ้งบัญชีทรัพย์เท็จ นะแต่งตั้งโยกย้ายอะไรต่างเดี๋ยวมาเยอะนี่แหล่งข่าวผมเนี่ยไม่แหล่งข่าวผมไม่เคยพลาดเลย แม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียว ผมไม่ได้อยู่ดีๆก็มานั่งเห่าหอนอะไรไม่ใช่มีแหล่งข่าว นะแต่งตั้งโยกย้ายขายทองอะไรต่ออะไรแล้วก็อะไร ร่ำรวยผิดปกติ ก็อาจจะโดนยึดทรัพย์ นะครับนะก็จะมีการดำเนินการไปก็ผู้ต้องหาใครถูกกล่าวหาก็มีสิทธิ์สู้กันไป คดีมาเยอะไม่ต้องห่วงแล้ว นะ หลายคดี ทนายมีงานทำเยอะ ราคาทองคำเท่าไหร่แล้วครับไม่ได้ตามเลย 30,000 กว่ามั้งเห็นบอกลดลงมาเนี่ย งานนี้พี่โจ๊กเหนื่อยไหมครับก็ต้องไปถามพี่โจ๊กนะไม่ต้องถามผมเพราะที่โจ๊กแกเป็นเทพผมไม่รู้ จะติดคุกหรือไม่ ทำไมคนรวยๆไม่รู้จักพอก็นั่นนี่รวยแล้วต้องโกง บางคนบอกไอ้ผมมีหมื่นล้านแสนล้านผมไม่โกงอ่ะสุดท้ายเป็นไงศาลพิพากษาว่าโกง นะจนต้องหนีคดี รวยแล้วต้องโกง เพราะนั้นถ้ามีนายกรัฐมนตรีคนไหน นะ หาเสียงแล้วบอกว่ารวยแล้วไม่โกงนั่นแหละคือโกงรวยแล้วต้องโกงจะได้รวยมากขึ้นไง นายกรัฐมนตรีบางคนก็รวยแล้วโกงก็โดนศาลจำคุกไปหลายคดี เห็นอยู่แล้วไงไหนบอกรวยแล้วไม่โกงรวยแล้วต้องโกงเพราะว่าอยากจะรวยเพิ่มขึ้น นะครับ คุณชัยธวัฒน์ว่าไฟป่าที่เชียงใหม่ เป็นผลจากการเมือง ก็เขาอาจจะมีข้อมูลอะไรเงี้ยอันนี้ผมไม่ทราบเรื่องคุณชัยธวัฒน์นะแต่ว่าเชียงใหม่มันอาจจะมีเป็นเรื่องการเมืองเพราะว่าคนเผาป่ามันเป็นชาวบ้าน คราวนี้ นักการเมืองที่บริหารประเทศก็ไม่กล้าไปจับชาวบ้านเพราะอะไรไอ้พวกนี้ก็คือคนที่จะต้องลงคะแนนเลือกตัวเองมันในเมื่อไปเน้นเรื่องการเมืองไม่กล้าจับชาวบ้านพวกเผาป่า ไม่กล้าออกกฎหมายออกระเบียบอะไรต่างมันก็ทำให้พวกนี้มันก็แบบไง ได้ใจก็เผาแม่งอยู่นั่นเนี่ย นะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นเหตุผลนี้มั้งเพราะว่าเพื่อนผมเชียงใหม่เขาบอกว่า เจ้าที่ของรัฐรัฐบาลก็รู้อยู่แล้วใครเผาก็คือชาวบ้านแต่รัฐบาลเจ้าที่รัฐไม่กล้าไปจับชาวบ้านแล้วใครจะมาเลือกอ่ะ นะครับก็เป็นไปได้ครับ พ่อตารวยมากเป็นพันล้านเลยไม่โกงใช่หรือไม่ผมว่าไม่ใช่นะ คนรวยๆมีเป็นหมื่นเป็นแสนล้านก็โกงเลย เป็นอดีตนายกโกงก็มีศาลจำคุกเยอะแยะมากไปคดีถึงที่สุดแล้วเยอะแยะรัฐมนตรีโกงก็เยอะแยะ รวยแล้วต้องโกงไม่ใช่รวยแล้วไม่โกง เพราะเดี๋ยวความรวยก็ลดน้อยลงไง นะเชื่อพี่เดเถอะ พี่เดเรียนมา เชื่อแพรรี่แพรรี่ก็เรียนมาเชื่อพี่เดพี่เดเรียนมากูเรียนมาด้านกฎหมาย เชื่อกู เพราะกูเรียนมากูไม่ได้มโน นะครับ บางคนบอกไม่ใช่ชัยธวัฒน์ครับ หลักฐานแน่นทำงานแสนนานวงในรู้กันหมดแต่ไม่มีใครกล้ากระชากหน้ากาก โกงแล้วโกงอยู่โกงต่อเนี่ยพูดดี นะครับโกงแล้วโกงอยู่โกงต่อ อ๋อเป็นอ๋อไม่ใช่ชัยธวัฒน์อ๋อคนที่พูดใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ชัยธวัฒน์ก้าวไกลนะ เป็นคุณชัยวัฒน์ผอ.อุทยานนะครับคุณปรีชาแจ้งมาขอบคุณมาก ผมก็อ่านคอมเมนต์นะผมไม่รู้ว่าเพราะผมไม่เคยได้ยินคุณชัยธวัฒน์หรือคุณชัยวัฒน์พูด นะครับถ้าคุณชัยวัฒน์พูดเนี่ยมันก็น่าจะเป็นจริงนะเพราะว่าเขาอยู่กับกรมอุทยาน เขาน่าจะรู้อะไรดี กระหน่ำยิงคู่เขยดับต่อหน้าลูกชายเลือดร้อนนำปืนเข้ามอบตัวโอ้ยมันฆ่ากันทุกวันมา กูเบื่อนะครับพี่น้องครับติดตามข่าวอะไรพวกนี้แม่งไม่สร้างสรรค์หาอะไรเลย อย่าไปดูมากนะดูผ่านๆไป วันๆตื่นขึ้นมาก็ฆ่ากันยิงกัน นะจับยัดท่อจับยัดแท้งจับฝังดินหั่นศพเผาศพพี่น้องที่เคารพครับเชื่อผมอย่าไปเสพเยอะ ไม่ไหวแล้วไม่กลายเป็นโอ้โหข่าวอย่างนี้ออกทุกวันมันแย่นะ น่ากลัวเนี่ย อันนี้ก็เรื่องอะไรรัฐมนตรีอุตสาหกรรมเผยแผนการย้ายกากแคดเมียมกลับจังหวัดตากเป็นไปอย่างเรียบร้อยเตรียมปรับปรุงบ่อฝังกลบเนี่ยนะอันนี้ก็อันตรายเนี่ยโอ้โหอันตราย สวเทงบ81ล้านบินยุโรปเอเชีย นะสวบุญสร้างบอกเหมาะสมไม่ได้ทุจริต นะสวเสรีบอกเตือนแล้วไม่ฟัง นะให้ไปชี้แจงกับสังคมเอง เนี่ยใกล้จะหมดวาระพฤษภาแล้วใช้งบ81ล้านบินยุโรปเอเชีย นะงบประมาณนะครับ ของแผ่นดินเงินภาษีเนี่ย81ล้านเนี่ยเอาไปให้คนยากคนจนได้เยอะนะครับนี่ท่านจะเดินทางไป ยุโรปเอเชียกันเนี่ยท่านสวครับ81ล้านนี่เงินภาษี นะครับ ท่านก็อ้างว่าท่านไปดูงานเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติหรือว่าไปเที่ยวครับนะเราก็ไม่รู้นะครับก็ว่ากันไป แต่ว่า มันจะดีหรือเปล่าล่ะ